พี่น้อง มื้อนี้ข่อยความตั้งใจข่อยพี่น้อง เบิ่งอาวุธข่อยดู อาวุธไปเอาอึ่งพี่น้อง ฝนตกแฮงหลาย ข่อยตั้งท่าไปเอาอึ่ง ได้อีหลีเด้อพี่น้องเด้อ เอา ข่อยสิให้ตุ๊เจ้าเบิ่ง เบิ่ง สูตรเอาอึ่งข่อย พี่น้อง ข่อยไปเอาชั่วโมงครึ่งนี่ล่ะ ข่อยไปเอานาข่อย ได้จัก 10 ตัวนี่ล่ะพี่น้อง ล่าแอแหละ เจ้าเบิ่งอาวุธข่อยดู ข่อยบ่ได้เตรียมตัว น้ำเต็มไฮ่นาพี่น้อง เฟืองก็ลอยองลงอยู่ ย่างไปใกล้ๆมัน น้องเอ้ย หลุบลงน้ำหมด ได้ซ้ำนี่ล่ะ ข่อยเคยไต่แต่ปลาพี่น้อง ปลาแล่นมานำน้ำ ปลาโลดเป็นพันๆตัว ปลาโลดปลาดุกพี่น้องเอ้ย ม่วนคือกันนี่หั่น ไต่ปลานี่ม่วนคือกัน ครั้งแรกของข่อย ข่อยอยากไปไต่เบิ่งพี่น้อง จอบอยู่ว่าซั่น ได้ซ้ำนี่ล่ะ เอาซ้ำนี่ก็เอาเนาะพี่น้อง มื้ออื่นเขาเจ้าก็สิหาเลาะขายละติ ผู้เพิ่นเป็นเซียน เซียนหาอึ่ง เต็มทุ่งอยู่พี่น้อง แสงไฟ มันต้องเอามีไฟดีๆ หม้อแบตดีๆ นานเมิดเนาะ มันค่อยเป็นตา ไปไต่ โอ้ เจ้าของอิหยังไฟฉายวะนี่แหม ม่วน ม่วน ม่วนพี่น้อง ม่วน เอาอึ่ง อึ่งเอากบ เอากะสิออก อย่าออกแล้วแม่ล่ะ อึ่งเผา อึ่งยางพี่น้อง อึ่งยางเฮาบายมันก็สิเหนียวเหนียว เอา กำลังสิต้มอึ่งกินพี่น้อง ใส่ใบบักขามแล้ว 4 ทุ่มแล้วพี่น้อง ต้มกินเลย สดๆใหม่ๆ อยากแฮง สุกแล้วพี่น้อง ขาชี้ปังงางแล้วนะ เห็นปะ เดี๋ยวอุ่นข้าวแป๊บหนึ่ง กำลังอุ่นข้าวพี่น้อง ครั้งแรกของปีพี่น้อง ซิมกันเด้อ เสียงอึ่งฮ้องอ้อมข้างอ้อมแอวพี่น้อง เดิกๆก็สิกบออกแล้วติ นัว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  มา มาพี่น้อง สุกแล้วบาดนี้ ต้มอึ่ง ข้าวฮ้อนๆ เดิกๆ 5 ทุ่มแล้วพี่น้อง แซ่บอีหลี กินข้าวเดิกๆ ต้มอึ่ง แล้วมื้ออื่นต้มกินไหมเนาะ กินเทื่อเดียวบ่อิ่ม ต้องกินสองเทื่อ โอ้ มีแฮง มีแฮงยาวงิว ต้มอึ่ง ต้มอึ่ง บ่มีไข่พี่น้อง ต้มอึ่ง ต้มอึ่ง มีไข่บ่มีไข่ ตำบักหุ่งเป็นแจ่ว ทั้งหิวทั้งง่วงพี่น้อง อะ ได้ถ้วยเดียว บ่ได้เตรียมตัวพี่น้อง แต่ว่าอยากใต้ ไฟกับไฟสาย แนวตักเอาก็บ่มี กินซ้ำนี่ก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อาหารอีสานบ้านเฮา ของดี ของแซ่บ ต้มอึ่ง มา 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 รอบดึก รอบดึก